อาจดูมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me yeah yeah I'm sorry I'm me sorry อาจดูมันจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกว่าไม่มี I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me. You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get like me. I'm sorry I'm me. Get like You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get like me. I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me. ทุกๆครั้งที่ฉันไม่ตอบไลน์ก็อยากให้เธอทักมาแต่ที่ฉันชอบไปคุยกับใครๆก็อยากให้เธอสนไงตอนที่ฉันชอบทำตัว
ความสุขรวมไว้ในที่เดียว FM one one oh three point five.
อาจดูมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me yeah yeah I'm sorry I'm me sorry อาจดูมันจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกว่าไม่มี I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me. You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get like me. I'm sorry I'm me. Get like You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get like me. I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me. ทุกๆครั้งที่ฉันไม่ตอบไลน์ก็อยากให้เธอทักมาแต่ที่ฉันชอบไปคุยกับใครๆก็อยากให้เธอสนไงตอนที่ฉันชอบทำตัวเอาแต่ใจ Wonder if I'm on your mind. If you get to know me better you'll see I'm not what they're saying. Haters they keep talking. I'm one of a kind. And if you wanna, if you wanna, if you wanna get to know me ฉันคง drive you crazy สัญญา there's no other just like me. อาจดูมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me yeah yeah I'm sorry I'm me sorry อาจดูมันจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกว่าไม่มี I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me. You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get like me. I'm sorry I'm me. Get like You wanna get like me uh? You wanna get like me uh? You wanna get like me Get Me. I'm sorry I'm me. I'm sorry I'm me. I don't really care what they say, all they do is talk sh all day, every day. I don't really come to play, play, keep doing my thing, make them go cray cray. I'm sweet like candy, sour than Skittle. They wanna fight me cause I ain't born typical. All you haters better watch out. Back off with your drama, it's me in the house. I'm not what they're saying. Haters, they keep talking. I'm one of a kind. And if you wanna, if you wanna, if you wanna get to know me, ฉันคง drive you crazy. สัญญา there's no other just like me. อาจจะมาไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me. Yeah, yeah. I'm sorry I'm me. Sorry. อาจดูเหมือนจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกเลยไม่มี Uh oh. I'm sorry I'm me. I'm sorry I'm me. You wanna get like me? Uh? You wanna get like me? Uh? You wanna get like me?
เดี๋ยวเราค่อยฟังแบบเต็มๆกันต่อเนื่องนะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลายามเย็นที่นี่ FM ONE หนึ่งร้อยสามจุดห้า กับ ดีเจ ออย วรนิตรัตนามั่นคงพงศ์นะคะ สี่โมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มเป็นประจำเนี่ยเราก็จะเจอกันกับเพลงเพราะกับ ดีเจ ออยนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษยิ่งขึ้นนะคะ บอกกันไว้ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่แล้วว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีความพิเศษ เพราะว่าจะมีหนึ่งสาวเสียงดีลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นคนในวงการบันเทิงอยู่กับเรา แล้วก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มาพร้อมกับคุณพ่อสุดหล่อที่ไม่สามารถจะมีอะไรมาฆ่าพี่ได้เลยนะคะ แล้วคุณแม่สุดสวยก็อยู่ด้วยนะคะ ขอครอบ เอ่อ ต้อนรับครอบครัวทองเจือด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องมิย่า แล้วก็คุณพ่อพี แล้วก็คุณแม่สุดสวยด้วยนะคะ อ้าว รายงานตัวกับคุณผู้ฟังอย่างเป็นทางการกันหน่อยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะมิยาทองเจือค่ะก็วันนี้หนูก็อยากให้ทุกคนมาฟังเพลงซิงเกิลใหม่ของหนูค่ะ
นั่นก็คือ
Get Like Me ค่ะ
เมื่อกี้ที่ ดีเจ ออยเปิดไปนั่นเองนะคะ หลายๆคนจะงง เฮ้ย ใคร แบบเป็นนักร้องอินเตอร์หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ นี่แหละ นี่คือผลงานของน้องมิย่านั่นเอง คุณผู้ฟังสามารถจะฟังการสัมภาษณ์แบบสดๆได้บนหน้าปัดวิทยุนะคะ แล้วก็ชมการไลฟ์สัมภาษณ์ได้ด้วย ตอนนี้เราก็ไลฟ์แล้วที่ Facebook Fanpage FM ONE หนึ่งศูนย์สามห้า นะคะ มีคุณพ่อพีทมาร่วมสัมภาษณ์ด้วย ไหนๆมาแล้วก็เลยขอมาพูดคุยด้วย เพราะว่าอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังผลงานของคุณลูกไหม
จริงๆไม่เลยครับเป็นเป็นบอดี้การ์ดและคนขับรถอย่างเดียว
ไม่หรอกคะ โอ
น้องน้อง้จะทำงานเองหมดเลยครับ
อ่านะคะ ต้องถามจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกัน
ใช่
เพราะว่าเอาจริงๆอย่าง เอ่อ ใช้ว่าพี่เนาะ
ใช่เรียกพี่ค่ะ
พี่ <laughs> เออ พี่ก็เห็นผลงานของน้องมิย่ามาก่อนหน้านี้ก็จะแบบ เออ เป็น เป็นสาวที่ชอบการเต้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เป็นคนชอบเต้น เต้น เต้น เออ แล้วก็แบบอยู่ดีๆแบบยังไงจับพลัดจับผลูยังไงทำไมตัดสินใจอยากทำซิงเกิลเป็นของตัวเอง
ก็จริงๆหนูทำตั้งแต่ mini heart ค่ะก็เหมือน
อืมอืม อืม
หนูมีแฟนๆใน TikTok แบบเอ่อจำนวนหนึ่งค่ะหนูก็เลยแบบอยากทำเพลงมาให้แฟนๆแบบเอาไว้เล่นใน
อืม
TikTok
อ
ทีแรกืก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะเหมือนแบบเอ่อเอาไว้เป็นเพลง
ม
background เฉยๆค่ะแบบไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วแบบคนใช้เยอะมากๆเลยค่ะจนเหมือนแบบคนแบบชอบมากแล้วก็อยากให้หนูแบบทำเพลงต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืม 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 แล้วเรามีการปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็เออส่วนมากหนูก็จะปรึกษาเรื่องพวกเอ่อพวกการ manage มากกว่าค่ะรับ
อืม
ว่าแบบเอออันนี้ต้องทำยังไงอันนี้ต้องติดต่อใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วคุณพ่อพีทยังไงคะ วันที่คุณลูกตัดสินใจว่าแบบ ต้องเรียกอะไร Daddy เหรอ
ได้ครับ
<chuckles> เออ Daddy เนี่ยมิย่าจะทำผลงานแล้ว อยากจะจริงจังแล้วนะ คุณพ่อให้
ก็บอกว่าอยากให้คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เขาฝึกทำงานนะฮะเป็นอีกอีกใช้คำว่าเป็นรูปแบบหนึ่งที่ให้ฝึกทำงาน
อืม อืม
เขาทำกับพี่สาวเขาสองคนช่วยกัน
อืม
ก็ทำกันเกือบทุกอย่างเสยาคนพี่ก็เป็นเป็น art di ดู art ทั้งหมด
อืม
แล้วก็เป็น
ค่ะ
voice coach ให้ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเป็น
Chorus
คอรัสให้ด้วยใช่
อืม คือจริงๆเนี่ยไม่ได้ประหยัดเงินใช่ไหมคะ ไม่ได้ตั้งใจจะประหยัดเงินใช่ไหม
ไม่ฮะไม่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 
แต่บังเอิญว่าทำได้ทุกอย่าง ก็เลยไม่ได้อยากจะแบบไปกระจายรายได้คนอื่น
เออ
ก็เลยคิดว่าทำเองทั้งหมด
ก็ก็แต่ก็จะมีในส่วนของ production ที่มีพี่ๆ อย่างทีมไอริสเป็นผู้กำกับ แล้วก็น้องแอมที่ช่วยกัน
อา
แล้วก็จะมีทีม production เอ่อเสื้อผ้ามิยาเขาก็จะเป็นคนทำคอนเซปต์เองนะฮะแล้วก็เอาพี่สไตลิสต์ที่เขาชอบเนี่ยมาช่วยดูให้
ออกแบบเองเออ นึกว่าคุณพ่อจะไปกำกับและถ่ายทำด้วย <chuckles> เออ
อ่ะ จริงๆชอบอยู่เหมือนกันครับแล้วก็อย่างอย่างทากะก็เป็น choreographer ประจำตัวที่เขาทำงานด้วยกันมาเขาชอบ
อื
ก็จะในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็จะใช้พี่ๆที่เขารู้สึก
ม คุ้นเคยอา
สนุกที่จะทำงานด้วยนะฮะใช่ใช่
จะได้รู้สึกไม่ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ขัดเขิน แล้วก็ไม่ฝืนเกิน
ใช่
ใช่
ไป
ครับก็
ค่ะ
ใช่ไหม?
จริงๆก็จริงๆผมอยากให้เอ่อคุณผู้ชมอะครับเอ่อสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่
จริง
ที่ลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่ง
อืม
จริงๆผมกับคุณแม่เนี่ยเป็นแค่เป็นผู้ช่วยอยู่ข้างหลังเฉยๆแต่ว่า
อืม
ในการวางคอนเซปต์การพูฟงานการทำ direction ต่างๆเนี่ยน้องๆทำกันเองหมดเลย
คือเอาจริงๆเนี่ยออยติดตามครอบครัวทองเจือมาตลอดตั้งแต่แบบน้องมิย่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
คือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างที่ออยรู้สึกว่าแบบเลี้ยงลูกเหมือนแบบเป็นเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคือเลยรู้สึกเหมือนแบบโตตามกันคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่แก่ลงเลย แล้วก็แบบลูกๆก็คือโตตามมาแล้วรู้สึกเหมือนแบบลูกได้ทำในสิ่งที่ที่เขาอยากทำ
อือฮึ ใช่
เพราะฉะนั้นคือมันจะเป็นการเติบโตอย่างมีความสุขอย่างมีคุณภาพด้วย
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมคะ แล้วผลงานเพลงนี้เนี่ยมิย่าใช้เวลาในการทำประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
จริงๆเอ่อทำเพลงตัวเพลงนะคะเสร็จไว้หลังจาก Mini Heart ประมาณไม่กี่เดือนเองค่ะ
อ
เสร็จืเสร็จประมาณปีปีกว่าแล้วค่ะแล้วก็
ม อืม
เอ็ม วี เราค่อยมาทำประมาณเดือนหนึ่งค่ะแบบเตรียมงานเดือนหนึ่งแล้วก็ถ่ายวันเดียวค่ะ
อืม อืม ก็คือจริงๆ คือหลังจาก Mini Heart ปุ๊บ แล้วก็ลุยต่อเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นแบบล็อกดาวน์พอดีหนูก็เลยไม่ได้ปล่อยเพลง
เออ รอ รอ รอนะ เราก็รอฤกษ์งามยามดีกันสักนิดหนึ่ง
ใช่ ใช่
นะ สิบ สิบ วันนี้ สิบ สิบ โปรดีวันดีคนจะได้จดจำมิย่านะคะ
<laughs>
เลิศ <chuckles>
เออ กับ Get Like Me นะคะ แล้ว เอ่อ ความยากล่ะ สำหรับเพลงนี้กับเพลงก่อนหน้ามีความแตกต่างกันไหมคะ
เอ่ม มก็จะมีความยากตรงที่เอ่อ Mini Heart หนูจะแบบไม่ได้ทำเองเต็มตัวค่ะแต่ว่าเพลงนี้หนูก็คือแบบทำเองหมดเลย
อืม
ใช่ Mini Heart หนูก็จะแบบหนูจะเป็นคนบอกคอนเซปต์ค่ะแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีบ้างแต่เพลงนี้คือแบบบอกคอนเซปต์ด้วยแล้วก็ทำเองด้วยหมดเลย
อืม
ก็จะแบบมีความยากนิดหน่อยค่ะ
ปีนี้หนูอายุเท่าไรแล้วลูก?
สิบหก
เด็กน้อยมาก แล้วแบบ <tsk> คือความภาคภูมิใจเรามีความรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้คือแบบ คือค้นหาตัวเองเจอได้เร็วอะแล้วมันก็จะแบบไม่ต้องไปจับพลัดจับผลู
ใช่ใช่
เพราะอย่างบางคนที่เป็นดาราหรือเป็นนักร้องเขาก็ไม่ได้อยากเป็น แต่ว่าเขาก็ถูกบังคับให้เป็น มันบางทีมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้เป็นตัวเองได้มากขนาดนั้น แต่อย่างมิย่าคือพอเจอตัวเองปุ๊บก็บอกคุณพ่อคุณแม่เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ก็น้องคุณแม่เนี่ยให้น้องเรียนเต้นแล้วก็บัลเล่ต์ตั้งแต่ห้าขวบเพราะฉะนั้นเหมือนน้องก็
อืม อ๋อ
grooming ก็คือฝึกมาตลอดจนเราคิดว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยต้องปล่อยเขาออกไปลุยแต่เราก็จริงๆก็ก็ได้รับโอกาสจากเอ่อโปรดิวเซอร์หลายๆทีมแล้วก็ค่ายเพลงที่แบบคุยกับน้องฮะแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าอะไรที่เราทำพอได้ก็อยากให้น้องอยากให้น้องลองงานดูเพราะว่า
อืม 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 ค่ะ อืม
ผมบอกว่าด้วยด้วยวัยเขากับพี่เซย่าเนี่ยเขาสิบเจ็ดกับสิบหกเนี่ยคือถ้าเขา remain คือถ้าเขาตั้งใจทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยพอสักอายุยี่สิบกว่าเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์เยอะแล้วเขาจะเข้าใจวัยรุ่นเพราะว่าเขาโตกับทีนมาแล้วก็เป็นวัยของเขา
อืม อืม
อนาคตถ้าเขายังชอบอยู่เนี่ยเอ่ออนาคตในวงการเพลงเนี่ยอาจจะเขาสองคนอาจจะมีบทบาทพอสมควรได้แต่ว่า
ก็เป็นเจ้าของค่ายไปเลย
ใช่ตอนนี้ก็
อืม
ที่ทำเอาไว้นี่ก็เป็นค่ายเล็กที่ให้เขาทำงานกันสองคน
อื ม ๆ ๆ ๆ นะคะ โอ้โฮ แบบคุณพ่อแบบ <tsk> เป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวอย่างจริง
<chuckles>
ๆ อย่างที่บอกเนาะ คือแบบเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ
ฮะ
เราก็พร้อมจะสนับสนุนอะไรที่มันไม่ได้แบบผิดกฎหมาย มันไม่ได้ไปรบกวนใคร มันไม่ได้ทำร้ายใคร สุดท้ายก็ได้เป็นผลงานที่ดีนั่นเอง
ค่ะใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงกับการถ่ายทำ เอ็ม วี ใช้เวลาก็คือ หนึ่ง วันจบ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนึ่งวันก็คือเริ่มตีสี่จบเที่ยงคืนค่ะ
อืม โอ้โฮ
ใช่
เป็นยังไงไหนเล่าความสนุกสนานของ
ค่ะ
เอ็ม วีหน่อยสิ
<chuckles>
เอ็ม วี นี้แบบน่าสนใจยังไง?
ก็ สนุกค่ะเออก็จะมีซีนแบบเอ่อพวกสเก็ตบอร์ดค่ะ แล้วก็มีพวกรถเติมเข้ามา แต่ว่าที่แบบแข่งกับเวลามากๆเลยก็คือแบบ
อืม
location ค่ะเพราะว่า
อืม
location แรกอยู่รังสิตค่ะ แล้วก็โล location ที่สองอยู่เกสรวิลเลจค่ะ ก็คือแบบ
อ๋อ ในเมืองกับนอกเมือง
ไกลกันมากๆเลยค่ะเรารถใหญ่ด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็หน้าฝนไป แล้วก็หน้าฝนด้วย
ใช่แล้วก็วัน
โอ้ใช่
เออ
ถ่ายก็ฝนตกด้วยค่ะ
เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็นี่ไง
ใช่
คืออีกหนึ่งประสบการณ์เนาะพี่พีทเนาะ
ใช่ครับใช่
เพราะถ้าอย่างพี่พีทตอนถ่ายละครมันก็จะมีเรื่อง
ใช่เรื่องนี้
ฝนฟ้าอากาศ เรื่องอะไรที่ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ถึงเรามีความตั้งใจเกินร้อย แต่ถ้าธรรมชาติไม่พร้อมสนับสนุนในวันนั้น
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องแผน หนึ่ง แผน สอง แผนสาม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเพลง Get Like Me นั่นเองนะคะ ไหน ๆ อยู่กับพี่แล้วจริง ๆ เนี่ย โอ้โฮ อยากจะแบบคุยยาว ๆ มากเลย แต่ว่า airtime มันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยก่อนจะให้ไปฟังเพลงนี้แบบเต็มๆขอสักท่อนหนึ่งแบบสดๆดีไหม
ได้ค่ะ
ได้ไหมเออ Get Like Me นะคะจากน้องมิย่านะคะขอหนึ่งท่อนละกัน
ได้ <clears throat> ได้ค่ะ
ค่ะ
อาจดูเหมือนไม่ค่อยใส่ใจ แต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me อาจดูเหมือนจะเอาแต่ใจ แต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกแล้วไม่มี I'm sorry I'm me ประมาณนี้
โอ้ยน่ารักน่าเอ็นดู
<chuckles> นี่
เพลงนี้มันจะมีมันจะมีพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
นี่แฟนแฟนแฟนของ
มี
mini heart เต็มเลย
ใช่เนี่ยเห็นไหมเขาแบบชอบน้องมิย่าและครอบครัวมากๆเห็นตั้งแต่เด็กเล็กมาเซ็นทรัลพระรามสองคุณพ่อคุณแม่ประจำเห็นพัฒนาการความสวยน่ารักสมวัยขวัญใจนะ
เนี่ยส่ง mini heart ให้ทุกคนหน่อย
เซ็นทรัลพระรามสอง
คะเออน่ารักทั้งครอบครัวมีแต่คนเข้ามาชื่นชมความน่ารักนะคะก็อย่างที่บอกเนาะติดตามกันได้นะคะสำหรับเพลงเพราะเพลงนี้เอาเป็นว่าให้ทั้งคุณพ่อและคุณลูกฝากผลงานเพลงนี้กับแฟนๆชาว FM ONE ค่ะ
ค่ะก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าใครอยากแบบดู เอ็ม วี เต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปใน YouTube ได้เลยค่ะ แล้วก็ search ว่า Mia Get Like Me ค่ะ
อืม
ส่วน ไอ จี TikTok แล้วก็ Facebook หนู ชื่อว่า Mia ทองเจือค่ะ แล้ว TikTok ก็ชื่อ Mia เอ ที ซี ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็หนูก็จะแบบโพสต์แบบคอนเทนต์กับคุณพ่อตลอด
<chuckles>
อาค่ะคุณพ่ออยากจะฝากอะไรเพิ่มไหมคะ
ก็จริงๆต้องต้องขอขอบคุณทางคลื่นมากๆนะครับที่ให้โอกาสน้องมาแล้วก็ดีใจมากๆเอ่อที่แฟนๆนะครับที่แฟนๆของคลื่นเนี่ยเนี่ยส่งข้อความกันมาเยอะแยะเลยก็ดีใจมากๆคืออยากให้ทุกคน
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
support น้องๆเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าเด็กรุ่นนี้คืออนาคตของพวกเราทุกคน
อืม อืม
ถ้าเด็กรุ่นนี้เริ่มทำงานเป็นเร็วเนี่ยก็หมายความว่าอนาคตของเราในทุกๆด้านเนี่ยมันก็จะถูกพัฒนาไปเร็วก็ไม่ใช้คำว่าไม่ต้องรอนานแต่ว่าแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงในช่วงเริ่มต้นตอนนี้เจียเหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยแค่น้องน้องก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่ว่าเหนื่อยทั้งเราด้วยทั้งคุณพ่อคุณแม่เพราะว่า
อืม จริง ใช่ๆๆๆๆ
แทนที่เราจะทำงานตามระบบแล้วก็ชิวๆรอลูกเรียนจบแล้วค่อยคิดว่าจะเป็นคนไหนหรือจะเรียนอะไรต่อพอเริ่มเร็วเนี่ยมันก็ต้องทุกอย่างก็ต้อง speed up เร็วมากก็ก็จะกลายเป็นว่าพอเริ่มเร็วทุกอย่างเร็วก็ทุกๆอย่างก็จะต้องเหมือนเหมือนกับข้าวครับแทนที่จะค่อยๆผัดก็ต้องรีบ
อืม อืม
ทำครัวรีบเตรียมกับข้าวรีบไปตืลาดก็เป็นเหมือนเป็นข้อเปรียบเทียบให้เห็นว่าทุกอย่างก็ต้องเร็วขึ้นกว่าเดิมหมดเลยแต่ว่า
อ ม ค่ะ
long run ก็ดีกว่าแน่นอนใช่ครับ
ดีกว่า เหมือนกับว่าเราเจอเข็มทิศที่ถูกที่ถูกทางได้เร็วขึ้น
ใช่ ใช่ก็ต้องให้พี่ๆแล้วก็พี่ๆทุกๆคน
เออ ค่ะ
ที่คลื่นนี้แล้วก็แฟนๆรายการแฟนๆคลื่นวิทยุนะครับ
ค่ะ
เอ่อให้พี่ๆทุกคน support น้องๆรุ่นใหม่เพราะว่าผมว่าเป็นสิ่งสำคัญพวกนี้ถ้าเขาได้กำลังใจที่ดีเนี่ยเขาสามารถลุยไปข้างหน้าได้อย่างแบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดของ
อา อืม
ของพลังเขา
เนี่ยแหละครอบครัวทองเจือเนี่ยเป็น idol มากเลยออยก็ตั้งใจว่าจะเลี้ยงลูกทั้งสองแบบแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นลูกชายอะ
<chuckles> มีลูกชายก็สนุกนะครับ
โอ้โฮหัวแตกเพิ่งเย็บไปเก้าเข็มเมื่อวันศุกร์คือแม่จะเป็นลม
โอ้ย
เออ
ตายแล้ว
โดนอะไรคะ
เออ ก็คือวิ่งค่ะ วิ่งแบบไม่ใส่เกียร์นั่นเอง แบบไม่ใส่เบรกนะคะ ก็เลยโดนเย็บ สอง ชั้น เก้า เข็ม กลับมาถึงบ้านกำลังจะนอนเอาสเปรย์กันยุงฉีดเข้าตาอีกหนึ่งดอกนะ
โอ
ก็ไป้นอนไม่ไหวเลยจ้ะ คือไปโรงพยาบาล สอง ต่อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็
<chuckles>
ลูกชายนะคะ เดี๋ยวต้องหาทิศหาทางเหมือนกัน
เออ
จะพยายามเลี้ยงแบบพี่พีท
ก็แบบ เด็กผู้ชายต้อง
เออ
คือต้องปล่อยให้เขา
เนี่ยปล่อยเลย
ใช้คำว่า
ปล่อยเลย เก้า เข็มเลยค่ะ <chuckles>
ใช่ คือคือต้องให้มีภูมิต้านทานเยอะหน่อย
เออ
ผมก็ ผมเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าโกนหัว สมมุติตอน ตอนถ้าทำ skinhead อะครับ
ค่ะ
ข้างบนนี้แผลเป็นเยอะมาก เป็น สิบ เลยครับ
อา
เย็บเนี่ย รอยเย็บเต็มไปหมดเลย
ยังมี
ก็ต้องเยอะ
โอ๊ย ตายแล้ว
ต้อง ต้องคุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งนิดหนึ่ง
เวลาแม่เห็นเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนปุ๊บ แม่ก็ใจคอไม่ค่อย ดี
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเนาะวันนี้
เลย เออ นะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า นะ ก็ถือว่าเป็นการมาที่แบบคุ้มค่า เพราะว่าได้แง่คิดทั้งแบบคนฟังที่เป็นแบบครอบครัวด้วย จะได้แบบฟูมฟักลูก แล้วก็หาแนวทางชีวิตให้กับลูกได้ด้วยนะคะ สำหรับตัวน้องมิย่าเองก็มีผลงานมาฝากกับแฟนๆ เอฟ เอ็ม วัน แล้วยังไงก็ไปติดตามได้ทุกช่องทาง แล้วมี challenge ใช่ไหมน้องมิย่าเพลงนี้
มีค่ะใน TikTok ค่ะ ก็ติด แฮชแท็กว่า Mia underscore get like me ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมสนุกกันได้นะคะ อย่างที่บอกก็โซเชียลมีเดียตอนนี้เราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์ม แต่ว่าตอนนี้ TikTok กำลังมา เพราะฉะนั้นก็ไป
ใช่ <chuckles>
ไป challenge กันได้นะคะ
ค่ะ
กับน้องมิย่า เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ฟังเต็มๆอีกสักครั้งหนึ่ง ให้น้องมิย่าพูดเข้าเพลงเลยนะคะ กับเพลงเพราะเพลงนี้กับเป็นซิงเกิลที่สองของเรา
ใช่ค่ะ
นะคะอ่านะพูดเข้าเพลงเลย
ค่ะ ก็นี่นะคะเพลง Get Like Me ค่ะ
อ่ะไปฟังด้วยกันนะคะ กับอีกหนึ่งผลงานที่น่ารักน่ารักและตั้งใจทำโดยครอบครัวทองเจือ Get Like Me ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อาจจะมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me yeah yeah I'm sorry I'm me sorry อาจดูเหมือนจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกว่าไม่มี oh oh I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me You wanna get like me uh You wanna get like me uh You wanna get like me get like me I'm sorry I'm me Get like get you wanna get like me uh You wanna get like me uh You wanna get like me get like me I'm sorry I'm me I'm sorry I'm me ทุกๆครั้งที่ฉันไม่ตอบไลน์ก็อยากให้เธอทักมา แต่ที่ฉันชอบไปคุยกับใครๆก็อยากให้เธอสนไงตอนที่ฉันชอบทำตัวเอาแต่ใจ Wonder if I'm on your mind If you get to know me better you'll see I'm not what they're saying. Haters they keep talking. I'm one of a kind and if you wanna, if you wanna, if you wanna get to know me.